เป็นเขาของชยานนท์ทองโคตร งามแท้เด้นี่ พูดนะ
เดี๋ยวถ้าน้ำมันเขาเหลี่ยมมงครับ
เหลี่ยมมงมง ควายงามมันต้อง หนาบ้านดี
หน้าบ้านดี
แต่งเขาพร้อม รับแต่งบ่ล่ะ
รับครับ
โอ้ รับแต่ง
เมื่อนี้แต่งตัวเขาพวกอุดรเนี่ยเขามาแต่งมื่อน่ะแม่หนึ่ง
แม่นบ่
แม่นครับ
มาแต่อุดรบ่
มาจากอุดรครับ
จักบาทล่ะครับ
สองพันห้าครับ
สองพันห้าร้อย บาทคันอยากแต่งเขานี่ โทรหาชยานนท์ทองโคตรได้เลย แต่งงามเถอะเด้
เราทำมันลูกแล้ว
แต่งเขาเดินสนามได้แชมป์มาหลายตัวแล้วแม่นบ่
แม่
เด้อ ลูกพ่อได้อีกแล้วนี่
ตอนนี้ลูกบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกบิ๊กเบิร์ด ช่างทองฟาร์ม โอ้ดากม่นอุ้ยปุ้ยดี
ดาบเป็นดาบ
โอ้คืองามดอกว่า
ว่าน้ำมัน
หางไหม
น้ำมันถ้าเขาลงอาคาราจากหลวงปู่เลยมั้ง
เอาผู้ใดสตาร์ทรถ โอบักโคก
ขายจักบาทแล้วครับนี่ นี่ซื้อ
ตัวนี้
ซื้อมาใหม่บ่
ครับ
หลวงปู่ไหนจะได้ลงอาคาราไว้น้ำมันถ้าเขาเลยไหม
อืม
เพิ่นเอาเจ็ดหมื่นครับเพิ่นห้อง
เป็นห้องเจ็ดหมื่นบ่
ถ้าเขาไปแล้วนี่
เพิ่งหัวมัดหูไว้เด้
ไปแล้วนี่บ่มีพลาดแล้วเนาะ
แม่นครับ
บองสั้นมันซีเวียงไปใส่อันเขาต้องมัดไว้
แต่ว่าอยู่ถึงเวียง
สองพันห้า แต่งควายได้แชมป์มาหลายตัวแล้วชยานนท์ว่า
ครับได้วัตถุรางวัลครับเทิงตกรอบครับ
ตกรอบก็มีบ่ <laughs>
แม่นครับ เขาไล่ออกบ่ทันเอาเข้าครับ
ได้ตั้งแต่อันตกรอบ
เอาไปเอาอะไรออกเล่นมา
จนได้แชมป์ได้ทุกรางวัลมาสั่นว่า
เฮ็ดแล้ว ได้รางวัลบ่มันปานใดครับคันเฮ็ดแล้วได้ขายคือครับ
เฮ็ดแล้วได้ขายนี่คือเนาะ
แม่นครับ
โอ้ไปแต่ง
คืองามตัวนี้สมราคา
สมราคาเด้อเนาะเบิ่งดากบานเพ้อเวอร์ดีขนาด กลมอุ้ยลุยดีพุ่นนะ เบิ่งได้ข้างพุ่นมักนาวตัดเด่น
ว่ามัน
สันบักใหญ่เนาะสัน
เอาตอนยางเขามาว่ามันค่อยเสือกเลย